เพื่อนเพื่อนเราจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้เราดูคลิปของ แม่คำเนาะแม่คำเล่าให้ฟังนะใน YouTube อะแม่คำเล่าให้ฟังให้ฟังว่า เออไม่รู้มีใครมาเขียนเลขให้อ่ะในเขียนใส่กระดาษสีขาวไว้ ไว้ในที่นอนมีเลขที่เห็นก็คือ เก้าหกเจ็ด อ่าแม่คำเล่าให้ฟังว่ามีเก้าหกเจ็ดนะและอีกฝันหนึ่งก็คือแม่คำฝันว่าไปอาบน้ำอุ้ยมีแต่ผู้หญิงนะเต็มไปหมดเลยนะคะไม่มีผู้ชายสักคนเลยนะคะก็อาบน้ำกันนะคะอ่าแม่คำเล่าให้ฟังแบบนั้นนะก็จะก็จะบอกอย่างนี้ ความฝันของแม่คำอะแม่คำเป็นคนที่ฝันแม่นนะฝันแม่นที่สุดคือทุกคนนะฝันแม่นหมดแหละแล้วแม่คำก็เป็นคนที่ฝันแม่นดร.แต๋วก็จะบอกว่าแม่คำอะที่ฝันว่ามีคนหรือใครก็ไม่รู้เขียนเลขไว้ให้เนี่ยเก้าหกเจ็ดเนี่ยถ้าเราเอาหกมารวมกับเจ็ดนะก็จะได้สิบสาม ใช่ไหมพอเราได้เพราะว่าในบริบทช่วงนี้จะเป็นเรื่องของวันสงกรานต์ไงแล้วทีนี้พอเอาหกไปบวกกับเจ็ดเนี่ยก็ได้สิบสามได้ไปเลขสงกรานต์แล้วนะแล้วทีนี้เหลือเลขเก้าเลขเก้าเอาจากไหนล่ะเลขเก้าก็คือพระไงเราจะต้อง เราจะต้องรดน้ำดำหัวพระไงรด <laughs> ไม่ใช่รดน้ำดำหัวพระเขาเรียกว่าสรงน้ำพระ <laughs> ส่งน้ำพระแล้วก็ต้องรดน้ำดำหัวผู้เฒ่า <laughs> อ่าอันนี้ถูกต้องนะแล้วทีนี้อีกฝันก็คือ ที่แม่คำบอกว่าไปอาบน้ำนะมีแต่ผู้หญิงนะคะเขาหมายความว่าผู้หญิงอ่ะก็คือเราที่เรียกว่านาง เป็นผู้หญิงเนี่ยเราจะเรียกว่านางนางสาวใช่ไหมคะแล้วทีนี้มีแต่ผู้หญิงอาบน้ำอ่ะเขาหมายความว่านางสงกรานต์อ่านางสงกรานต์ก็คือวันที่สิบสาม สิบสาม เมษายนซึ่งเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะเห็นไหมเห็นไหมถ้าเรา ถ้าเรามีหลักแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะจับ จับหลักได้แล้วนะถ้าอ่าเพื่อนเพื่อนเอา เพื่อนเอาความคิดของเราเนี่ยที่เราบอกเนี่ยนะลองเอาไปจับกับความฝันใน YouTube ของแต่ละคนสิแล้วเพื่อนก็จะเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็ ฝึกฝึกแบบนี้แหละเราว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะก็คือหวยถูกไม่ถูกอ่ะเอาไว้ทีหลังนะคืออยากถูกก็อยากนะแต่ทีนี้ถ้าเราเป็นคนที่มีความรู้อ่ะเราก็ไม่ต้องกลัวไงเราก็แบบเราก็สบายไงอ่ะ แล้วตรงที่บอกว่าเขียนไว้ในกระดาษนะทีนี้พอเราแปลคำว่ากระดาษเนี่ยมันก็จะไม่มีคำไม่มีคำแปลไงไม่มีความหมาย กระดาษก็หมายความว่าสมุดไงพอแปลความว่า พูดคำว่าสมุดปุ๊บอ๋อ ก็คือว่ามหาสมุทรไงพอมหาสมุทรปุ๊บมันก็ต้องเป็นน้ำไงมันมันก็ต้องเกี่ยวกับน้ำใช่ไหมถ้าเราพูดคำว่ากระดาษเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายไงวิธีการแปลความฝันอะต้องแปลแบบที่ที่เราบอกนะเพื่อนนะเพื่อนเราเราบอกวิธีการไว้อย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นวิชาการเลยนะที่ไม่มีใครสอน มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครสอนนะ แล้วทีนี้เราอะมีความรู้จากเรื่องที่เราเป็นนักเรียนไง เราเป็นคนที่เรียนหนังสือมาไง เราก็เลยมีความรู้เรื่องนี้ ดังนั้นไอ้ที่เราพูดมาเนี่ย เราบอกมาเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องเพ้อเจ้อหรอก เพราะว่ามันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วฝันทุกฝันจะเป็นประวัติศาสตร์หมดเลย เพื่อน ถ้าใครที่เป็นคนที่มีความรู้อะ คนนั้นอะจะชนะ เพราะว่าความรู้อะมันคู่กับความรวยนะเพื่อนนะ อ่า เดี๋ยวมันยังมีความฝันอื่นๆอีกตั้งหลายฝันนะที่แบบ อืม เขาสอนเรานะเพื่อนนะ แม้กระทั่ง อุ้ย จริงๆ เดี๋ยวจะบอกให้ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ต่อนะ เพราะว่าวันนี้ชักเริ่มดึกแล้วนะ อ่า ขอบคุณมากนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ